ยนั่นนามยอดสร้างงาบางบ้านเป็นจาน พำไพศาล พำไพศาลไกรอนุราช ได้ 8 ปีเนี่ยปรากฏสาลาด นี่ปรากฏสาลาด นี่อารถไปนำ เด้อคันสั่งนอแม่นสินใส่นำกันดันป่า คอยนั่นแล้วแต่ฟังเดิมพอก่อนพุทธการได้ไปพบ แม่นไพศาลสัตว์ทันว่าไว้ ห้อยหนึ่งใหญ่ละประมาณ 3 วา ห้อยหนึ่งใหญ่ละประมาณ 3 วา เด้อฝูงสาสาบางบุญเท่าตอนโอยนั่นแล้ว นั่นนายามาลมมาควยนี่กระดิ่งหลังยาว สังท้องเท้า แม่นบางเบาขึ้นของส่วนบน ส่องลงไปเห็นโนแม่นเห็นคนบันทมบ่มผา สินใสอดนอแม่นปากว่าขอปักเจ้าแห่งนอนนั่นแล้ว นั่นนามตาบอนตาแหลงกุมปันบังจัง เจ้าเป็นสัง คือมาดังเดียวถึงพี่ พอมันมีนอแม่นดงไม้พนาวันหลายอย่างนวลเอ่ย เจ้านั่นนาละกันปางที่บ้านมาเพียงผู้เดียว อันเจ้าเหี่ยว โอ้ย แล่นแต่แล่นต่อย แล่นแต่ต่อย แล่นแต่แล่นต่อย แล่นแต่ต่อย ให้แน่ต่อยกอง ให้แน่กองหมอลำนอแม่นเปิ้นขึ้นปานป่าหองู นี่จังหวะแม่นลูกผู้ลำอยู่หลายตอน ให้คนนอน คนนอนนอแม่นตกใจตื่นมายามแจ้ง บทสาแดงนอแม่นเอานั่นสันหน้ามาแกง อย่าทำทรงนอแม่นหน้าแห่งยืนยิ้มใส่น้ำ แสนละกำโศกเศร้าเหลือไหล คิดถึงใครโศกเศร้าเหงาสวง มีคู่ควง ทางบ้านจริงไหมละอีพ่อ มีผู้รอนอแม่นอยู่บ้านจริงแต่ไม่ไหม ขวัญใจละไม่เคยเหลือไหล
นี่ล่ะเขาจังเอิ้นว่าฟังหมอลำ
ขวัญใจละไม่เคยเหลือไหล ทุกคนจะเศร้าโศกอยู่ทำไม ตัดอกตัดใจ
มืนตาเบิ่งแน่
สมปอง ของน้องยังเต็งตึงดีนะ ของน้องยังเต็งตึงดี ตรงนั้นก็ดี ตรงนู้นก็ดี ของดีหมดเลยบ่เคยกะละมาลองเล่น
มืนตาแน่คะน้อง
บ่เคยกะละมาลองเล่น ท่านเล่นของข่อยจักเทื่อ ย่านแต่หลงทางเฮือ ย่านแต่เฟือใส่อยู่สุมือกันยามเสมอ อยู่สู่ยามตอนหนายามค่ำนอนค่ำหนา ยามค่ำนอนค่ำหนา เรียกหาเงินมาแต่งดองน้อง เรียกหาเงินมาแต่งดองน้อง